โอ้โหหัวน้ำปิดตาอีกแล้ว
ถอดหมวกยังไงนะ
แมน พบพี่หน่อยขึ้นมาเลย
จานเอาลังไหมเนี่ย
โอเคนะครับผมเดี๋ยวไปลุ้น ไอ้นี่กันนะครับผม ใส่ไม่ได้มือติดไอ้นี่ อยู่ครบ โอเคนะครับเดี๋ยวมาชมผลงานด้านล่างกันนะ คลิปนี้อาจจะไม่ค่อยดีหน่อยนะครับผม <laughs> หัวน้ำปิดตาสวยเลย เปียกมาก เปียกไหม ถ้าเปียกเปลี่ยนถุงเลย
จานลังไม่เอาใช่ไหม
ไม่เอา วันนี้ก็อยู่อีกฝั่งคลองแล้ว
เดี๋ยวผมตัดหัวน้ำก่อนนะครับผม
ได้เหรอ 2-3 โล2 โล โอเคครับเดี๋ยวมาลุ้นหัวน้ำข้างล่างดีกว่านะครับ วันนี้อยู่ไกลแค่ไหนก็ นะครับ
นี่นะครับทุกคน สวยๆเหลืองๆเลยนะครับ นี่รังนี่ผมตัดไว้แล้ว ดูให้ดูก้อนหัวน้ำ นี่นะครับ โอเคเดี๋ยวผมตัดหัวน้ำก่อนนะครับผม นี่นะครับปิดตา
ไกลแค่ไหนก็ไม่เหลือครับ ยอมจริงๆนะยอมผึ้งช่วงนี้ เซฟกันดีๆครับผม ไหนจะต้นไม้สูงไหนจะผึ้งต่อยนะครับ ปานแมนนะ <laughs> ฝั่งนู้นเป็นหนุ่มมังกรกับก๊อฟนะ ตัดทีเดียวได้ไหมก๊อฟ อยู่ตรงไหนอยู่ตรงไหนก็ยับ โอเคครับผมเดี๋ยวไปลุ้นหัวน้ำกันดีกว่านะครับ
นะครับซุ่มแล้วนะครับ ตอนนี้ นี่ฮะกำลังโดนลุมนะครับ ถึงกับนอนหมอบนะครับ